ถ้าถามถึงข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วก็ต้องปวดที่บริเวณสะโพกแต่ถามว่าสะโพกคืออะไรบางทีคำไทยกับภาษาแพทย์มันต่างกันใช่ไหมสะโพกคือตรงนี้ครับคือบริเวณการปวดที่ปวดบริเวณด้านหน้าและด้านข้างเขาเรียกว่า C sign คือเอาทำมือไปเลือกตัว C เนี่ยแล้วก็แนบไปที่สะโพกตัวเองถ้าปวดบริเวณด้านหลังส่วนมากเนี่ยจะเกิดจากการปวดและการเสื่อมของหลังมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้แพทย์มาดูอีกทีครับ ต้องยอมรับว่าโดยทั่วไปข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยมักจะมีสาเหตุยิ่งโดยเฉพาะในคนไทยอะนะถ้าเป็นชาวยุโรปอะไรเงี้ยข้อสะโพกเสื่อมบางทีมันเป็นได้เลยจากอายุแต่ของคนไทยเนี่ยมักจะมีสาเหตุเช่นหัวสะโพกตายหัวสะโพกตายเนี่ยบางครั้งเกิดจากการที่เรากินสเตียรอยด์ไปแล้วเวลานานๆกินเหล้าเยอะๆอันนี้ก็เป็นไปได้หมดหรือบางครั้งข้อสะโพกเสื่อมอาจจะเกิดจากการที่เราเคยมีการติดเชื้อมาก่อนหรือมีการบาดเจ็บอะไรแรงๆที่บริเวณหัวสะโพกความหมายของผมก็คืออาจจะไม่จำเป็นต้องผ่าทุกคนแต่ว่าต้องมาหาสาเหตุครับการมาพบแพทย์คือสิ่งที่ดีที่สุดครับหลายครั้งก็คือแค่กินยาออกกำลังกายก็จะหายได้แต่ว่าต้องดูสาเหตุอีกทีนึง ต้องให้ความมั่นใจตรงนี้เลยว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีก้าวหน้าไปเยอะนะครับปกติถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรคนไข้ก็จะเดินได้ภายในประมาณวันถึง2วันแรกถ้าไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรนะเช่นถ้าไม่ได้มีการโอ้โหติดเชื้อถ้าไม่ได้มีการอะไรอย่างอื่นนะโดยทั่วไปจะเป็นอย่างนั้นก็คือเราจะแนะนำให้เดินเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และส่วนใหญ่คนไข้ก็ทำได้ด้วย